แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้อง จะนมัสการพระบิดาด้วยวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์ พระเจ้าต้องแสวงหา เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่นมัสการอย่างถูกต้อง นมัสการอย่างไรครับ ด้วยวิญญาณและความจริง ด้วยวิญญาณก็คือจากข้างในส่วนลึกที่สุดของเรานั่นเอง อะไรคือความจริง พระเยซูตรัสว่าพระวจนะคือความจริง นั่นหมายถึงสิ่งที่เราร้องนมัสการต้องมีพื้นฐานมาจากพระวจนะ ในจดหมายฝากก็มีการกล่าวถึงเรื่องนี้นะ เราไปดูในโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 16 ด้วยกัน จงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญด้วยใจหรือด้วยหัวใจโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า หัวใจในที่นี้หมายถึงวิญญาณของคุณ ซึ่งตรงกับที่พระเยซูบอกว่าพระบิดาแสวงหาคนที่นมัสการด้วยวิญญาณ ก่อนคุณจะสรรเสริญด้วยหัวใจหรือวิญญาณได้ อะไรต้องมาก่อน จงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่าน ให้พระวจนะอยู่ข้างในหัวใจคุณก่อน และเมื่อคุณสรรเสริญพระองค์ นั่นคือการสรรเสริญและนมัสการอย่างถูกต้อง และพระเจ้าก็ได้พบคนคนนั้นแล้ว